The best of dead one Lisa. One th Son, ừng, s o n aldo ช h อ t เด็ดวันเจอลิซ่าและวันทั้งโลกประทับใจสนหึ่งใหม่โจเซ่มูรินโญชาปัชาปัชาปั gave him the coolest nickname s o n aldo Geng tao na ber 1 hang Brazil Ronaldo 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 Number 7 flies through 7 heaven Son's sensation earned him English goal of the season and the world most beautiful goal in 2019 Rock and left with curl นักเตะจากเอเชียคนแรกที่จัดไป23ประตูเป็นดาวซันโวสูงสุดได้รองเท้าทองคำลีกอังกฤษ ผู้ชายไม่กี่คนที่สามารถบังคับจิตใจให้สนฟุตบอลมากกว่าลิซ่าเขาน่าจะเป็นหนึ่งในนั้นกีฬ <laughs> าเหนือทุกอย่างของแทร์โอ oh, ้ He's also very kind to almost everyone, even non-human. David Beckham has that honor. So did Cristiano Ronaldo. l i o n e l Messi also And here is his signature laceless boots Sony F50 บทจบซึ่งยิ่งกว่าละครน,นัดสุดท้ายอย่างเป็นทางการคือชูแชมป์ยูโรปาลีกถ้วยแรกของไก่ขาวสเปอร์ในรอบ17ปี และวิสุดท้ายในสีเสื้อไก่ขาว3สิงหา25งานอำลาเกิดขึ้นที่บ้านเกิดกรุงโซเกาหลี And the legend left Spur at the age of, well, a favorite number.